สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทย Story แล้วนะคะ วันนี้เทย Story มากับคอนเทนต์ใหม่นะคะแม่ เนื่องจากว่า เราเนี่ยคิดถึงเอิร์ทมิกซ์มากๆ ตั้งแต่นิทานพันดาวจบไปเนาะมันก็แบบเฮ้ยคิดถึงอ่ะ ไม่รู้ว่าแบบจะยังไงต่อเลยแบบ ช่วงนี้ก็เลยแบบไปสิงสถิตอยู่ใน Twitter บ่อยมากแล้วก็แบบนานมากกว่าแบบจะออกมาจาก Twitter ได้แต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบคิดคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาเว้ยแม่คอนเทนต์นั้นก็คือเทยเมาส์นั่นเองแม่ ซึ่งเราจะมาเมาส์เกี่ยวกับแฮชแท็กหรือว่าหัวข้อใน Twitter หรือว่าในต่างๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นแฮชแท็กเกี่ยวกับ Earth Mix หรือว่าเราอาจจะไปเจอในนู้นในนี้มาบ้างเราก็จะมาเมาส์กัน ซึ่งมันมีเรื่องอยู่ว่าแม่เมื่อเช้านี่ตื่นมาเว้ย แล้วนี่ก็ไปเห็นแท็กอันนึงใน Twitter นั่นก็คือเช็คอินบางนา ในใจคุณมุงวิงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเช็คอินบางนานี่มันต้องหมายถึงลูกสาวนี่แน่ๆก็คือน้องมิกซิลนั่นเอง ซึ่งมันก็ทำให้มิกซ์เนี่ยคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยอยากจะเมาส์จังว่าแบบทุกวันนี้เขาไปยังไงกันบ้าง อีกคำว่าพี่น้องที่ 7 ปีที่ใช้มาเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แต่สำหรับคุณมิกนะ มันก็ใช้ไม่ได้ตั้งนานแล้วแม่ก็แบบ ในใจเราก็แบบ ship สุดให้เขาเป็นแฟนกันสุดให้เขาอยู่กินกันสุด จริงๆ คืออยากให้เขาแบบแต่งงานมีลูกกันถึงแม้ว่ามันจะมีไม่ได้ก็ช่างเถอะเนื่องจากว่าผู้ชายกับผู้ชายเนาะก็มีลูกไม่ได้อะตามความเป็นจริง แต่ว่าในความคิดเราเนี่ยในความเป็นแม่อย่างเราเนี่ยมันก็อยากให้แบบลูกสาวได้ออกเหย้าออกเรือนเนาะยิ่งอีตัวคุณพี่เนี่ยไปซื้อบ้านใหม่ใช่ปะก็แบบนั่นแหละเรือนหอของ น้องอ้อยใจลูกสาวนี่ <laughs> ดูเลยดีกว่าว่าในแท็ก เช็คอินบางนาเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง มาเมากันหน่อยแม่สำหรับใครนะคะที่ดูอยู่นะคะ อยากจะเมาส์อยากจะพูดอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรืออยากจะให้มิกทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเอิร์ทมิกสามารถบอกได้เลยนะตามใจที่จะทำเพราะว่าอยากทำมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากพูดคุยกับทุกคนด้วยนะคะว่าเฮ้ยช่วงนี้คิดถึงนิทานพันดาวเหมือนกันหรือเปล่าแบบตามเอิร์ทมิกทางไหนกันบ้าง นอกจากทาง Twitter ในกลุ่มแฟนคลับแล้วในอะไรอย่างเงี้ย สามารถติดตามเขาได้ที่ไหนบ้างนะคะ ส่วนตัวเนี่ยของมิกเนี่ยก็ยังแบบอยู่ใน Twitter เป็นส่วนใหญ่ก็มีกลุ่มในไลน์บ้างในกลุ่ม มาค่ะแม่ เรามาเริ่มปฏิบัติการเลื่อนหา ดีกว่าว่าตรงไหนมันแบบจะทำให้เราชุ่มชื้นหัวใจกันได้บ้างนะคะคุณแม่ นี่เลยค่ะ ขออนุญาตแคปไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณมิกขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ คือ อันนี้จากคุณอ้ำมั้งคะ คุณอ้ำขออนุญาตนะคะ คุณอ้ำ นี่นะคะ รูปจากคุณอ้ำเดี๋ยวขออนุญาตกดเข้าไป ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ จะบอกว่าชอบการเดทแบบดูหนังด้วยกันในห้องอ่านหนังสือทำอาหารด้วยกันอะไรเรียบเรียบเพลินๆแต่อบอุ่นไม่ชอบออกไปข้างนอกมันร้อนคนเยอะส่วนตัวไม่สุด สุดหรือไม่สุด คือเอาดีๆคือส่วนมากเขาก็แบบเฮ้ย น้องอีตัวคุณน้องเนี่ยเขาชอบแวบๆนะคะไม่ได้ชอบแต่ว่าก็ไปบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ทุกคนอันนี้มันก็ทำให้เราแบบเว้ย ก็เขินเนี่ย <laughs> ทุกคนเป็นเขินอยู่คนเดียวทำไงล่ะ เอาไงถ้าทุกคนเห็นอันเนี้ยแล้วยังไงไม่เขินหรอ วี เอามันยังไงต่อเอา มาเรื่องต่อดีกว่า จะมี อะไรอีกนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว เราขออนุญาตแบบเลื่อนแบบเรียวๆเลยแล้วกันเนาะแบบเห็นอะไรที่แบบมันสะดุดตาสะดุดใจเราเราก็จะพูดหรือว่าคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะเหมือนไปอ่านในทวิตมาเหมือนกันหรือว่าเห็นแท็กอะไรที่มันน่าสนใจคอมเมนต์มาได้เลยแล้วมาเมาส์กันใต้คอมเมนต์นะคะแต่ที่มันเป็นประเด็นนั่นก็คือมันมีอยู่ว่าที่มันจะเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาน่าจะมาจาก รูปใช่ไหมจาก IG ขึ้นตรงนี้ ขึ้นมาจาก IG เนาะที่ น้องมิกซ์เป็นคนเอาลง ซึ่งหลายๆคนก็จับโปกันสุด อะไรกันสุดทุกคนก็แบบวงนู่นวงนี้กันสุดว่าแบบเอ้ยนี่มันคือบ้านพี่จ้ะหนู ก็จะมีเป็นตัว ทีวีแล้วก็เป็นแบบพวกแบ็คใช่ปะที่แบบมันจะอยู่ใน story ที่เราสามารถเห็นกันได้ก็คือตามรูปนี้เนาะ นี่มันจะมีเหมือนเกมที่แฟนคลับซื้อให้คุณพี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้สำหรับตัวดิฉันฉันก็เชื่อแบบเกิน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ว่ายังไงนะคะเขาก็ดีกันแล้วเขากลับไปที่บางนาเรือนหอรอรักกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องอ้อยใจเมื่อคืนก็น่าจะนอนกันที่ นั่นแหละน่าจะนอนกันที่บางนานั่นแหละค่ะ เนาะ มาต่อกันอันต่อไปมีอะไรที่จะทำให้เราชุ่มชื้นหัวใจได้บ้างกันแม่ เลิศอันนี้ก็เลิศ อันนี้ของคุณพีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแคปไว้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตรงนี้นะคะขออนุญาตคุณพีด้วยนะถ้าคุณพีดูอยู่นะคะถ้าคุณ ขอบคุณคุณพีนะขออนุญาตนะคะเมื่อ11ชั่วโมงที่แล้วนะคุณบอกว่าวอนดีแท็กเพิ่มเสาสัญญาณแถวอโศกหน่อยนะคะน้องเรียนออนไลน์กระตุกต้องหอบคอมไปเรียนที่บางนา จริง ทุกคนคะอันนี้มันก็จะมีประเด็นอยู่ว่าเหมือนเขาถามกันใช่ไหมเหมือนเขาแบบทวิตต่อกันว่า เขารีทวิตหรือว่าเขาทำอะไรต่อกันนั่นแหละว่าแบบเฮ้ยใช้สัญญาณอะไรทำไมแบบเหมือนมันตอบกลับเร็วเหมือน เดี๋ยวจะลองหาให้ดูนะไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านั้นอะ ว่าแบบเฮ้ยสัญญาณมันแบบเร็วจังตอบกลับเร็วจังใช้สัญญาณอะไรเนาะก็เลยพูดกันว่าเหมือนใช้สัญญาณดีแท็ก คุณ พีก็เลยแซวมาเลยค่ะว่า วอนนะคะแถวอโศกแบบติดเสาสัญญาณเพิ่มหน่อยนะคะเพราะเนื่องจากว่าจะเห็นน้องไปแถวบางนาบ่อยเหลือเกินอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะแม่ว่าแบบแถวบางนา มันอาจจะมีสัญญาณดีแท็กที่เร็วหรือว่ายังไงคะคุณแม่มีใครพอรู้บ้างไหมคะหรือว่า ยังไง บางนาเนี่ยดีแท็กเร็วจริงไหมใครอยู่แถวบางนาช่วยบอกหน่อยค่ะช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าแบบเฮ้ยเน็ตดีแท็กบางนามันเร็วจริงหรือเปล่าคะคุณแม่ หรือว่าจะไง นี่มาต่อกันดีกว่าแท็กต่อไป อะไรดีนะนี่อันนี้นี่ชอบมาก ขออนุญาตแคปเหมือนกันเดี๋ยวเอาขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็มันมาจาก Mixil Official Fan Club นะคะ เป็นรูปผีในห้อง แล้วทีนี้ รูปผีตัวนี้นะคะก็กลับมาเปิดแอร์ที่ห้องบ้างนะ อันนี้น่าจะหมายถึงบอกน้องมิกใช่ไหมคะว่าให้น้องมิกกับห้องบ้างนะคะไม่ใช่แบบนู่น AI อะก็บางนาใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบผีก็มีหัวใจ เราร้อน ลูกสาวมิกซ์ถ้าดูคลิปนี้อยู่จะขอบคุณมากจริงๆถ้าดูนะถ้ามีใครส่งไปน้องมิกดูก็ได้นะคะช่วยบอกน้องมิกนะคะกลับไปเปิดแอร์ที่ห้องหน่อยตอนนี้ผีที่ห้องน่าจะแบบร้อนไม่ไหวแล้วนะคะ ชอบมากอันนี้ก็ชอบไม่ไหวนะคะทุกคน <laughs> ชอบจริงๆนะคะ ต่อมา นะคะเราก็จะเลื่อนกันแบบเรื่อยๆเลยคุณแม่ <laughs> นี่ผีตัวเดิมเลย จะเป็นน่าจะผีตัวเดิมนะคะแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าผีตัวเนี้ยอยู่ในห้องของ The Earth ผีขออนุญาตนะคะแท็บนะคะของผู้ใช้เขานะคะขอขึ้นให้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแม่ตอนนี้ก็เป็นผีเหมือนกันเว้ยแต่เป็นผีในห้อง The Earth ผีตัวนี้บอกว่า คนนี้ใครอะเอิร์ธ มาทุกวันเลย <laughs> ผีในห้องแบบเฮ้ย มาบ่อยจังจนผีในห้องจำได้อะแม่ยังไงมันจะไงน่าจะบ่อยจริงเนาะ <laughs> ชอบวันนี้ก็ชอบนะคะขอบคุณมากนะคะที่ สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆขึ้นมานะคะ แม่ <laughs> ยังไงต่อล่ะ <laughs> ก็จริงๆคือจอยมากเลยนะคะสำหรับใครที่ยังแบบไม่เคยเข้าทวิตหรือว่าแบบไม่ค่อยได้สิงในทวิตนะคะลองเข้าไปสิงดูในแท็กต่างๆของเอิร์ธมิกอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากทุกคนคือ joy มากนะคะจริงๆคือแบบตัวมิกเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเล่นทวิตเหมือนกันนะคะคือไม่มี account ทวิตก็แค่เข้าไปดูแท็กเฉยๆเข้าใจปะ <laughs> ไม่มี account ทวิตเป็นของตัวเองนะคะแต่ว่าเหมือนว่าเข้าไปดูแล้วมันก็เพลินๆดี นี่ <laughs> ขออนุญาตเขินนิดนึงตรงนี้ก็ชอบนะคะเดี๋ยวคือตรงนี้ ผีนะผีอันนี้คือผีในบ้านพูดว่าคนนี้อีกแล้วหรอผีในคอนโด คนห้องนี้มีคนไหม ผีในบ้านน่าจะหมายถึงว่า เอิร์ธคนนี้อีกแล้วหรอ ก็ถ้าดิฉันจะตอบถ้าดิฉันเป็นผีเหมือนกันนะดิฉันก็จะไปสะกิดบอกว่าหล่อนก็ต้องคนนี้เพราะเขามีคนเดียวเขารักลูกสาวคนเดียว เขารักเดียวใจเดียว ส่วนผีที่คอนโดก็จะบอกว่า เอ้ยก็อยู่คนเดียวไปเนาะถ้านี่เป็นผีเหมือนกันนี่ก็จะบอกสะกิดไปสู้ๆนะอยู่คนเดียวไปก่อนเนาะช่วงนี้ความรักเขากำลังหวานชื่น เรื่องราวดีๆเวอร์นะคะทุกคน จอยมากนะคะ สนุกนะคะทุกคนเขาลองเข้าไปดูเยอะแยะแท็กเต็มไปหมดนะคะสนุกจอยกันเชียวละค่ะทุกคน <laughs> มาค่ะทุกคนเราออกจากแท็กนี้นะคะเดี๋ยวไปดูในของ The Earth บ้างนะคะไปดูใน Account ของ The Earth บ้างเนาะ ค่ะว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างหรือเปล่านะคะ ก็จะมี 21 ชั่วโมงที่แล้วอันนี้ขอพูดถึง 21 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ The Earth ได้ทวิตไว้ว่านี่ คิดตั้งนานว่าหนุ่มบางนาคือใคร เอิร์ธอยากเอาเนี้ยไปทุบหลังเอิร์ธว่าเอิร์ธตั้งสติหนูลืมหรือเปล่าหนูบอกว่าหนูอยู่บางนายังไงมันจะไงเราเข้ามาอ่านบ้างนะคะว่ามีใครพูดว่าอะไรบ้าง <laughs> มาจากคุณทั้งบนนี้นะคะบอกว่า นึกว่าอยู่คอนโดหรอ <laughs> แล้วคุณเอลรี่ก็เลยมาบอกว่า อันนี้มีเครื่องชงชากาแฟมีเครื่องชงกาแฟด้วยไหมคะชงเก่งมากจริงๆ มันแน่นอนอยู่แล้วนะทุกคนในด้อมที่ไม่มีชื่อเนี่ยก็คือแบบชงกันเก่งทุกคนอยู่แล้วนะคะต้องขอบคุณมากนะคะที่ทำแบบ ช่วยกันชงกันสุดฤทธิ์นะคะ <laughs> คนนี้ค่ะเป็น The Earth Official Fan Club นะคะบอกไว้ว่านี่นะคะบอกว่าโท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 เพราะคุณลืมตัวเองว่าอยู่บางนาแล้วสินะ ลืมหรือเปล่า The Earth ตัวเองอยู่บางนาลูก นี่สิ่งทุกคนสนุกจอยเวอร์ นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างซึมๆนะคะทุกคนที่อยู่ใน Account ของเอิร์ธพีรพัฒน์นะคะต่อไปไปดูที่ Mixxiw กันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะนี้เลยนะคะ นี่นะคะบอกว่าปั่นการบ้านดู thesis เล่นทวิตและดูซีรีส์ นะคะก็จะมีต่อลงมานะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจสะดุดตาสะดุดใจน้องมิกซ์หรือเปล่า นี่คุณมินิบอกว่านะคะ ขออนุญาตแคปนะคะคุณมินิขออนุญาตขึ้นตรงนี้นะคะคุณมินิขออนุญาตใช้รูปเลยนะคะ คุ้นๆนะเหมือนบ้านใครที่อยู่บางนาแล้วก็จะขึ้นเป็นรูปนี้ก็จะขึ้นเป็นรูปนี้นะคะทุกคน คุณมินิเขาได้นี่บอกไว้ ต่อมาคุณมินิเขาก็เลยบอกว่า บางนาแล้วไงก็บ้านแฟนอ้วนเองบาซ่าน คุณมินีนี่ก็แบบชงเก่งไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> จอยมากนะคะคุณมินีขออนุญาตใช้ภาพนะคะขออนุญาตคุณมินีด้วยเนาะ ทุกคนคือแบบเอาดีๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยเล่นทวิตอย่างมิกกันนะคะ เขามาดูในทวิตยังติดเลยเอาดีๆ มันยังไงความน่ารักของสองคนนี้ ยืนยันตรงนี้เลยว่าคำว่าพี่น้องน่ะที่ใช้มา7 ปีน่ะเลิกใช้ได้แล้ว หรือว่าเขาไม่ใช้ตั้งนานแล้ววะ เฮ้ย หรือว่าเขาไม่ใช้ตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะไงแม่ มันจะไง <laughs> เอาละค่ะแม่วันนี้นะคะเราก็มาแบบเล็กๆน้อยๆกันก่อนเนาะเนื่องจากว่าเป็น EP แรกนะคะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างเล็กน้อยหรือว่าอาจจะมีเยอะนะคะต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รับชมนี้นะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมิกหน่อยนะคะวันนี้มาคนเดียวเหงาๆนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะก็ไม่สามารถรวมตัวกับเพื่อนได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาดูแลสุขภาพด้วยนะคะไปไหนก็อย่าลืมปิดแมสล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้มิกทำคอนเทนต์นี้ต่อนะคะช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะคะหรือว่าสามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยทุกคน ใครที่ไปอ่านทวิตมาเห็นแท็กอะไรน่าสนใจแบบที่เกี่ยวกับมิกเอิร์ธอะสามารถเอิร์ธมิกอะสามารถบอกมิกมาได้เลยจะมาทำแน่นอนนะคะในอนาคตอาจจะมีเป็นไลฟ์นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยเนาะเดี๋ยวอาจจะมีแบบ บอกล่วงหน้าสักวัน2วันนะคะว่าจะมีไลฟ์หรือเปล่านะแต่ว่าด้วยทวิตเนี่ยมันแบบไปเร็วนะคะเราก็แบบต้องรีบมาอัดอะไรแบบนี้โอ้สำหรับใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe บอกตรงนี้อีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราจะทำแบบ EP 2 3 4 5 ออกมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่านะคะก็ถ้ามีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้หมดเลยอย่าลืมนะคะที่สำคัญอย่าลืมเม้นคุยกันนะคะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยอีกรอบหนึ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ